ไอซ์พาริสโอดไม่เคยโสดนานขนาดนี้แถมโสดกันทั้งบ้านลั่นครอบครัวอะไรเนี่ยทำเอานักร้องหนุ่มไอซ์พาริสอินทรโกมานถึงกับโอด เพราะไม่เคยโสดนานขนาดนี้แถมคนในครอบครัวก็พากันโสดทั้งบ้านรวมไปถึงคุณแม่และพี่สาว โดยเมื่อวาน 24 มกราคม หนุ่มไอซ์มาร่วมงานยูเซริน เปิดตัวไฮยาลูรอนฟิลเลอร์อีพิเซลีนเซรั่ม จึงไม่พลาดอัปเดตชีวิตช่วงนี้ ยังไม่มีใครเลยจากใจหนุ่มโสดเลยแต่ก็ไม่เคยโสดนานขนาดนี้นะเป็นครั้งแรกเลยช่วงนี้ทำตัวไม่ถูกตอนนี้ที่บ้านผมเป็นครอบครัวโสดทุกคนถ้าเกิดใครอยากมาบ้านผมคือโสดทุกคนได้หมดเลยตอนนี้อยู่ๆก็พอร้อมๆกันผมก็ไม่เข้าใจเหมือนเริ่มจากแม่ก่อนเลยแล้วก็มาผมและพี่สาวก็เพิ่งมาโสดสดร้อนๆแต่ก่อนหน้านี้ที่ยังไม่โสดกันที่บ้านก็จะพลุกพล่านนิดนึงมีคนเข้าออกตลอดเวลาแต่ตอนนี้เงียบเหงาอยู่กัน3 คน แต่แม่บอกว่าดีใจเพราะลูกๆกลับมาอยู่บ้านกันหมดได้ใช้เวลาร่วมกันเพิ่งไปเที่ยวทะเลด้วยกันมาก็นั่งกันอยู่3 คนแล้วก็มองหน้ากันนี่มันครอบครัวอะไรวะเนี่ยมันโสดถึงแม่เลยเหรอก็โอเคหัวเราะถามว่าต้องไปมูไหมนี่ไงโชว์ของที่ได้มาทุกคนมีหมดเลยไปเจอมาแล้วไปดูรูปใน IG ผมได้อันนี้ไปฉะเชิงเทรามาครับแต่ก่อนหน้านี้ไปไหว้พระพิฆเนศไปขอเรื่องงานความสมหวังความปรารถนาแต่ขอความรักไม่ได้ท่านจะให้แต่เรื่องงานแต่ความรักของคนในบ้านตอนนี้ยังไม่มีทรงกันเลยยอไม่มีใครดูใกล้เคียงเลยทุกคนจะบอกว่าถ้าเกิดใครมีก่อนแสดงว่าคนนั้นยังมูฟอนไม่ได้ก็เลยกลายเป็นว่าใครมีก่อนแพ้ก็พูดปลอบใจในบ้านกันเองว่าพวกเราเชิดก็ได้แต่จริงๆเศร้าเหงาเหมือนกันหัวเราะเผยมีเพื่อนแนะนำสาวให้ตอนนี้อยู่ในช่วงคัดเลือกมันจะเป็นวาเลนไทน์ปีที่2แล้วที่ผมโสดเหงานะก็เคยถามตัวเองเหมือนกันว่าทำไมแต่คำตอบที่ได้คือไม่เคยโสดตอนคนรู้จักเยอะขนาดนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงอาจจะยังทำตัวไม่ถูกนิดนึงตอนนี้ผมพูดเลยว่าผมไม่เคยโสดตอนเป็นมีงานแบบนี้ก็มีคนไดเรกหาบ้างแต่ก็ยังไม่ใช่ยังไม่มีตัวเต็งหัวเราะก็มีคนทักมาแต่เรารู้สึกว่ายังไม่ใช่ถ้ามันใช่เดี๋ยวเราทักไปเองเพื่อนๆก็มีแนะนำบ้างครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่เรียกว่าคัดเลือกก็ได้แต่ผมจะชอบการไปจีบเขาก่อนมากกว่าผมไม่ได้มีสเปครูปลักษณ์ภายนอกตายตัว แต่อาจจะมี inner ที่อินเตอร์นิดนึงสมมติถ้าเป็นลูกครึ่งก็ลูกครึ่งไปเลยก็ได้จะหมวยก็ต้องหมวยอินเตอร์นิดนึงถ้ามีแฟนเป็นดาราก็ไม่ติดครับไม่เคยด้วยภูมิใจแทนสกายวงระวีนทีธรไปได้ไกลแล้วเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนไปมากแสงมันพุ่งออกมาจากหน้าเลยผมยังบอกเลยว่าพี่สกายต้องอย่างนี้ เราเคยอยู่บ้านเดียวกันแล้วไปอยู่อีกบ้านนึงไปอยู่ตึกแล้วมันต้องอย่างนี้เป็นตัวแทนบ้านเราก่อนหน้านั้นยังเป็นนาดาวแดนซิ่งอยู่หัวเราะผมรู้สึกว่าทุกคนมีความดีใจกับเขามากๆรู้สึกว่า พี่สกายสักทีว่ามาแล้วเว้ยนี่คือตัวแทนของบ้านเราเว้ยไปทั้งทีมันต้องแบบนี้ก็รู้สึกดีใจด้วย